สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับพี่พลอยหัวแดงนะคะ แล้วก็พี่เพชรหัวทองค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
ไม่ทองอ่ะ
หัวไม่ทอง
สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเพิ่มความจำกันค่ะ ไปดูเลยค่ะ
ผมกศิเดชครับ
กสิเดช ก็นะคะตอนแรก
ตอนแรกยังไงคะ
นะคะ <laughs> เราก็จะมีนะคะ CPU นะคะ มี ROM นะคะ เรามีแบบ 16 KB นะคะ แล้วก็มีแบบ 8 KB นะคะ แล้วก็เรามี decoder 138 ด้วยนะคะ ก็สำหรับ หลักการทำงานของมันนะคะ มันทำยังไงนะคะ เนี่ยตอนแรกใช่ไหมคะ
ทำยังไงอะครับ
ค่ะมาค่ะ
นะคะ
ทำไมมากันเยอะจังอะ
เราก็เริ่มจากว่าความจุนะคะ ก็คือ 16 KB นะคะ ก็จะเท่ากับ 4,000 H นะคะ แล้วก็ 8 KB นะคะ
ค่ะ
เท่ากับ 2,000 H ค่ะ ก็คือ 16 ตัว B ตัว 16 KB ตัวแรกนะคะ เราจะเริ่มที่ 000 นะคะ ถึง 3 FFF ค่ะ ส่วน 8 KB ตัวที่ 2 นะคะ เราจะเริ่มที่ 4000 ถึง 5 FFF นะคะ 16 KB ตัวที่ 3 นะคะ เราเริ่มจาก 6000 ถึง 9 FFF นะคะ ส่วน 8 KB ตัวสุดท้ายค่ะ เราเริ่มที่ A000 ถึง BFFF ค่ะ ก็ ทั้งหมดนะคะ มันจะ เป็นการแปลงจากฐาน 16 เป็นฐาน 2 ค่ะ Dead air สักแป๊บนึงนะคะ เริ่มจากนะคะ เรามีศูนย์ตัวหลังนะคะ เราจะสังเกตว่ามีศูนย์นะคะ เหมือนกันทั้งหมด 12 ตัว จาก CPU นะคะ มีตั้งแต่ A0 ถึง A15 นะคะ ในเมื่อ 12 ตัวนะคะ มันเหมือนกันนะคะ เราก็เลยให้ A0 ถึง A11 นะคะ รวมกันเป็น 12 ตัวนะคะ ต่อเหมือนกันหมดเลยค่ะ ยันตั้งแต่ 16 KB ถึง 8 KB ตัวสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเราก็มาดูตัวแรกกันเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ตัวแรกนะคะ เราก็จะแปลงเป็นฐาน 2 นะคะ ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราก็มาดูตัวสุดท้ายกันค่ะ ตรงนี้คือฐาน 2 นะคะ เราจะไม่ดูตัว 8 KB นะคะ เพราะว่า
เพราะว่าอะไรคะ
มันหลักมันเกินค่ะ มันเต็มแล้วนะคะเราต้องไปใช้ 16 KB นะคะ
ใช่
เรามาดูนะคะ ตัวสุดท้ายเหมือนกันค่ะ ต่อได้เลยค่ะ
พูดเลย
ขอโทษนะคะ ขอโทษอะไรไม่รู้ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็เลยเอา พอตัวเหมือนกันนะคะ เราก็เลยเอา A12 ต่อเข้าได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ คือ A12 ค่ะ
จ้ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็ มาดู
สามหลักที่เหลือ
สามหลักที่เหลือนะคะสามตัวแรก
ค่ะ
คือเวลาเราจะเปลี่ยนนะคะ เราจะเปลี่ยนจากน้อยไปมากนะคะ ก็คือเรามาดูนะคะ อันนี้
คือ16กิโลบิต16 กิโลไบต์ตัวแรกค่ะ
10 ใช่ก็คืออันนี้จาก1 จาก0 เปลี่ยนเป็น 1ก็คือถูกหลักนะคะ
จาก 0ไป 1
เราก็เลยสามารถโยงมาได้เลยค่ะ จากอุ๊ย
โอเคแบตเตอรี่
โอเค
low ค่ะ
แบตเตอรี่ low ค่ะ
ค่ะทำไมวะมึงไม่ใช้ครับ
ก็ <laughs> เราก็เลยสามารถนำ A13 นะคะ ต่อเข้า A13 ไปได้เลยค่ะของนี่นะคะ
ของตัวแรกได้เลย
ของตัว
ตัวนี้
ค่ะ
แรกนะคะนิสิต
นะคะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นต่อไปเราจะไปดูตัวที่สาม
พอเรามาดู 16 KB อันที่ 2 กันเลยนะคะ ก็ตอนแรกดูตัวสุดท้ายก่อนนะคะ 1 ไป 0 ผิดหลักค่ะ 1 ไป 0 ผิดหลักค่ะ 0 ไป 1 ถูกหลักค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็เลยเอา A15 นะคะ เข้ามาต่อที่ A13 ของ 16 KB ตัวที่ 3 นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาดูที่ decoder active low 138 กันนะคะ เราก็จะใช้ต่อโดยการ เราดูที่เวลา active low นะคะ เราจะอยากให้ตัวไหนทำงาน เราต้องให้ออกเป็น active low ค่ะ จากตรงนี้นะคะ เราก็จะเลือกกรณีให้มัน
ให้ตัวเราจะ
เป็น
ให้ตัวไหนทำงานนะคะ
ใช่
ตัวนั้นก็จะต้องเป็นศูนย์เนาะ
<coughs> ใช่ค่ะ
เราก็เลยต่อค่ะ and เข้าไปค่ะ
ค่ะ
โดยที่ decoder ตัวเนี้ย มันจะเป็น active low แค่ตัวเดียวใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ที่เหลือจะเป็น
เป็น Active High ค่ะหลังจากนั้นนะคะ
ถูกต้องค่ะ
เราก็เลยต่อเป็นตรงนี้นะคะ เป็น AND นะคะ เข้าไปที่ read ของ 16 KB ตัวแรกนะคะ เมื่อตอนนี้นะคะ พอมันทำงานเป็น Active Low ใช่ไหมคะ มันก็จะทำงานเป็น Active Low ไปเรื่อยๆ พอมันเป็น Active High ปุ๊บ ตัวถัดไปก็จะกลายเป็น Active Low ไปทันทีทำให้ ROM ตัวถัดไปนะคะทำงานนะคะ แล้วก็สลับตัดไปเรื่อยๆค่ะ ก็ทำงานจนถึงตัวสุดท้ายนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ